ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์สาวราศีมีน น่ารักน่ารักได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์โฮโรแก๊งที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
ราศีมีน ด้านการงาน ต้องระมัดระวังคนใกล้ตัวนะคะ เพราะเขาอาจจะใส่ร้ายคุณทำให้คุณเสียหายได้ และบางเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเอง อย่าไปข้องเกี่ยวเด็ดขาดนะคะ ยิ่งถ้าเขาเป็นเพศชายผิวเข้ม จะสร้างความเดือดร้อนให้คุณค่ะ ด้านการเงิน ถือว่ายังโชคดีที่มีคนคอยช่วยเหลือเป็นถึงระดับผู้หลักผู้ใหญ่ คอยดูแลและสนับสนุนคุณอยู่ ช่วงนี้อย่าเพิ่งเสี่ยงเรื่องการลงทุนนะคะ เพราะอาจจะถูกโกงได้ค่ะ ด้านความรัก มักจะผิดใจกับแฟนอยู่บ่อยๆ และระวังเรื่องรักสามเศร้านะคะ อยากให้คุณใช้สติประคับประคองชีวิตคู่ไปให้ได้ หมั่นถวายเทียนคู่และปล่อยปลาคู่ค่ะ ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์รตีเปิดดวง 4G ผ่านทางแอปพลิเคชัน Line สอบถามโทร 098-442-0234 หรือ add line id @prvariety.